พ่อโก้พร้อมแล้วเด็กๆพร้อมยัง พร้อมนะอ้าว1 2 3เด็กๆพร้อมยัง พร้อมนะอ้าวเร่ง1 2 3อ้าวพร้อม1 2 3อ้าวโอเค หัวโก้พร้อมเด็กๆพร้อมยัง โอเค1 2 3